3 ลัทธิสุดแปลก มีศรัทธาที่นำมาซึ่งความสยอง สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะกล่าวถึงเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ถ้าหากหลายๆคนเชื่อในสิ่งเดียวกัน และสิ่งนั้นนำมาซึ่งความเดือดร้อนสู่สังคม แล้วเราจะทำยังไง มาเริ่มต้นด้วยที่ลัทธิแรก Scientology ลัทธิสุดอื้อฉาวในสหรัฐอเมริกาที่มีดาราดังจำนวนมากเลื่อมใส ไม่ว่าจะเป็นจอห์น ทราโวลตา วิล สมิธ และทอม ครูซ ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2495 โดยแอนรอน ฮับบาร์ด นักเขียนชาวอเมริกัน ลัทธินี้มีความเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์ทุกคนแท้จริงแล้วมีวิญญาณของมนุษย์ต่างดาวอยู่ภายใน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวจะอยู่ภายใน สำหรับการฝึกฝนจิตใจแบบแปลกๆของลัทธินี้ก็เช่น การห้ามร้องระหว่างคลอดบุตร แม้ว่ามันจะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม ทำได้ปะล่ะ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ลัทธินี้ดังไปทั่วโลกก็คือ เหตุการณ์การหย่าระหว่างทอมครูซและภรรยา เนื่องจากว่าฝ่ายภรรยารับไม่ได้ที่สามีจะพาลูกสาวเข้าลัทธินี้ สำหรับลัทธิที่2เป็นลัทธิที่คุ้นหูมาก ฟังจากชื่อแล้วคุณน่าจะเดาออกว่ามาจากประเทศอะไร ลัทธิที่2ชื่อว่าโอมชินริเกียว ลัทธิโอมชินริเกียวเป็นลัทธิที่โด่งดังที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนำมาสู่โศกนาฏกรรม คือคดีการปล่อยสารพิษซาลินในรถไฟฟ้าใต้ดินที่โตเกียว เมื่อปีพ.ศ. 2538 ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวของลัทธิสู่สายตาของชาวโลก ลัทธินี้ก่อตั้งโดยโชโกะ อาซาฮาระ มีการนำคนเข้าไปอยู่ในที่ที่จำกัด ตัดขาดจากโลกภายนอก เพื่อทำการสลายตัวตนของสมาชิก จนหลายๆคนต้องตัดขาดจากครอบครัว และทุ่มทุนทรัพย์ส่วนตัวให้กับลัทธิ สมาชิกบางคนที่พยายามหลบหนีก็พบกับจุดจบที่น่าเศร้า พร้อมทั้งมีการผลิตยาบ้าส่งขายให้กับแก๊งยากุซ่าที่เป็นแหล่งรายได้ใหม่ แม้วาระสุดท้ายของเจ้าลัทธิและแกนนำอมชิริเกียวได้จบลงแล้ว แต่ลัทธินี้ยังคงหลงเหลืออยู่ในลักษณะของกลุ่มต่างๆที่มีการเปลี่ยนชื่อ สำหรับลัทธิที่3มีชื่อว่า The Church of Euthanasia ลัทธินี้ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2534 โดยมีความเชื่อว่าโลกกำลังจะล่มสลาย ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้มนุษย์เหลือรอดน้อยที่สุด จึงมีกฎสำคัญอย่างหนึ่งคือ ห้ามสืบพันธุ์หรือไม่ก็ห้ามมีลูก และมีการส่งเสริมให้คนจบชีวิตและก็ทำแท้ง นอกเหนือจากนี้แล้ว ยังมีการให้กินเนื้อคน รวมทั้งมีเพศสัมพันธ์กันทางทวารหนัก เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ ความรุนแรงของลัทธินี้ถูกเพ่งเล็งจากตำรวจมากขึ้น และลัทธินี้จบลงในปีพ.ศ. 2543 เนื่องจากคริสผู้ก่อตั้งลัทธิถูกทำร้ายขณะถือป้ายชุมนุม ขอแถมอีกหนึ่งลัทธิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิ ล่าสุดได้ปิดตำนาน 20 ปีลงไปเรียบร้อยแล้ว ลัทธินี้คือลัทธิพระบิดา ซึ่งเป็นบุคคลที่ตั้งตัวเป็นฤาษีโดยอุปโลกตนเองว่าเป็นเจ้าสำนัก อ้างตนเองว่าเป็นพระบิดาว่าสูงกว่าทุกศาสนา ตั้งอยู่ที่กลางป่าที่จังหวัดชัยภูมิ โดยความเชื่อของลัทธินี้ เชื่อว่าการกินอึฉี่หรือขี้ไคลของเจ้าของลัทธิจะช่วยต้านและรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ล่าสุดตำรวจได้รวบตึงพระบิดาไปเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ สวัสดีครับ